Hello ทุกคนวันนี้
สบายดี
วันนี้เรามากินกินอย่าง
เลือดเป็ด
เลือดเป็ด อันนี้ก็คือไลฟ์สดอยู่นะทุกคน
เลือด
เลือดเป็ดเป็นอะไรน่ากลัวมาก
เลือดเป็ด ปากเราเมื่อกี้นี่ฟูแดงหมดเลย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเอาน้ำมันดิ
โอ้เจ้าคือบ่ป่นน้ำก้อน
เอาน้ำมันดิ
เอ้าอยู่ถงหั่นดิ
โอ้ตายสิเอาอีหยังปน
ตา ยคิดว่าเฮ็ดเป็น
เห็ดบ่เป็น
เออกอยน้ำใส่เลยบัดนี้แบบเดี๋ยวมันเสียนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยเสียสูตรเบิดเลย ตายสุมเจ้า
เห็ดบ่เป็นบ่เคยกินเลือดแดง
เอา เขากอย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 น้ำให้ใส่น้ำกันแล้วก็ยังเทใส่อันนี้แล้วก็เอาผักใส่ พุ่นนะ พุ่นนะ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  บ่จะกินเลยบัดนี้แต่ว่าสิเป็นอะไรบุเลือดเปล่งเป็นเลือดอย่างไรบัดนี้ มันก้อนทาละ
เอา แต่ว่า เข้มยัง
เอาผักโอ้ยใส่บัดนี้ฮะ
เดี๋ยวมันก็เกลื่อนก่อนเนาะ ไม่ได้กินอยู่ดอก
หมดเลยสูตรปิ้งเป็ด
ต้นอะไร
สูตรปิ้งเป็ดเบิดเลยท่านผู้ชม
นี่นี่เอามาเดี๋ยวสิถิ่มใส่ตัวนี้
เออเอาผักโหยใส่บัดนี้
นี่ได้มันจะแซ่บอยู่
เอาข้าวคั่วใส่มีบ่ข้าวคั่วนะ
เอาขวดนี่ใช่อีก
เออค่อยเจ็บไปเอาก็ได้อยู่ในห้อง
โอ้กินยงกินยากแท้ กินแนวยากยากแท้ เอาลงบอกมาเพชรนี่
ว่าหมักเพชรคือหมักเพชรคอยเลย
มาเพชรคือมาเพชรพอดี
เอ้าเด้คอยปลูกอยู่นี่เด้ นี่นี่ทุกคน ฝนปลูกหมักเพชรด้วยนะเนี่ย สฝนปลูกหมักเพชรด้วยเนี่ยเนี่ย เห็นบ่
เอาลงน้ำมากถั่วดิบนี่ไอ้
เอาเอาลงเลย เอาลงเลยจ้า เนี่ยอยู่หลังนี่ก็มีนะหมักเพชรเนี่ยเอาแอร์บอ
ต้มอีกแล้วแอบอ้างแล้วหนึ่ง
แต่ผมไม่ได้เป็นคนขี้ค้านนะจ๊ะเนี่ยเนี่ย
แอบอ้างแล้วหนึ่ง
นี่กระแท้เนี่ย
แอบอ้าง
เวลาเรากินหั่นกินนี่มาแล้วเราก็ทอกลงนี่สินะ มักเพชรมักเขือมักเล่น
แอบอ้าง
นี่พักบุรพาอีกจะเบิ่งให้เบิ่งพักบุรพาเด้อทุกคนเด้อ
คนละแอบอ้าง
กระแท้ หาบ่แม่นค่อยปลูกดอกลินดาปลูก เนี่ย จะให้เบิ่งพักบุรพาทุกคนเนี่ย นี่ บักงามกินเท่าไหร่ก็บ่เบิดนี่ แห้งกินแห้งโป่ง นี่ แห้งกินแห้งโป่งผักบุรพานี่ บักตาสะอ่อนอ่ะ จนเพียงคอค่อยละเนี่ย สูงจนเพียงคอละ หลายๆคนบอกว่า <coughs> เขาเจ้าไปใส่เบิร์ดเนาะ อันนี้ก็คือเขาเจ้ายังไม่ทันตื่นเนาะ <coughs> เขาเจ้ายังไม่ทันตื่น ลินดาเมื่อบ้านลินดา ลินดากับบิ๊กเมื่อบ้าน เนาะ ส่วนห้องนี้ก็ยังไม่ได้ตื่นอยู่นี่เขา ทุกคนนอนตื่นสายเนาะ นี่ ว้าวเบิ่งเป็นตะกี้อยู่บ่
เลือดเป็ดเปอร์เซ็นต์
เลิศเป็ดเลิศใจ
ตัดออกมาคือนี่โอ้มันแผ่โมงเห็นไหม
อันนี้ก็ลาบเป็ด อันนี้ก็ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดอะไรคือ ปิ้งเป็ดอบโอ่งเด้อทุกคนอบใส่โอ่ง
อบใส่โอ่ง
เขาจะไม่ได้อันไปว่า เขาจะไม่ได้ ปิ้งไม่ได้ขางเขาจะ อบอยู่ในตู้นั่นเลยเขาดังไฟอยู่ในโอ่งแล้วเขาก็
อบ
ขางไว้อยู่หันเลยมันจะแบบ
มันมีสูตรแล้ว
สุกแบบหอมหอมได้ดิแบบนุ่มนุ่มแห้ง
กรอบพร้อม
บริกรอบมันนุ่มนี่นี่เห็นบ่
กรอบคันปิ้งใหม่ๆนะมันแซ่บ
นี่ หนังมันหันกรอบแต่สีมันหันนุ่มเนี่ย
แม่นถ้าว่าเฮาเฮา
แซ่บ
เฮามีสูตรแล้วคันไปอยู่เมืองนอกเฮาก็สิขายเป็ดนี่แหละ
มันนามันโนกน่ะ
ไปญี่ปุ่นเกาหลีนะ
ไปไปหน้าปากซอยนี้ให้ได้ก่อน
เดือนมกรา เดือนมกราสินะ อย่าฟาดามาสิ ถ้าเดินเขาไปจริงๆเนี่ยจะเออนะ
ไปให้ได้ก่อน
นี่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 ค่าตัวเนี่ยเขาจ่ายมาแล้วเอาใช่ปะ
แน่ <laughs> แน่
เขาจ่ายงานมาแล้วนะค่าโฆษณานะ
เออ
เขาจ่ายมาแล้วค่าโฆษณาเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เขาจ่ายมาแค่อัน เจ็ดร้อยเหรียญเดียวนึง
ว้ายมันหน้ามากเลยเขาจ่ายมาพัน
จะให้เบิ่ง
พันหนึ่ง
ปาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พันหนึ่งร้อย ยู เอส เอ เขาจ่ายมาพันหนึ่งเนี่ย
ปาคือได้หลายเถอะ
ใช่อันนี้เงินแม่เอาให้เงินแม่วิรพรเราติดมา
เอา
ตังแม่
ปา
แต่นี่ตังแม่เอาให้ มันเหลือจากรอบทำบุญไงแม่ฝากมาให้ทำบุญแต่อันนี้ไม่ใช่เงินค่าโฆษณาอะไร
แรงมาก
นี่
แรงมาก
ค่าโฆษณาอะไร
ป้า
เลลาวนะ
แรง คนสวยก็ได้หมื่นเหรียญเนาะทุกคน
ใช่ไอ้ผลก็ได้พันหนึ่งคือกัน เลิศ
คือได้หลายเถอะ
เอ้า ก็ระดับนี้แล้วเนาะ
ปุ้ยระดับได้ละ
ทั้งดราม่าทั้งทัวร์
มามามาทุกคนมากินข้าวน้ำกัน เดี๋ยวจะจะเครียดเรื่องดราม่าเมื่อวานนี้เนาะ เขาบอกว่าอ่า โอ้ยแบรนด์เลระดับอ่าระดับอย่างระดับระดับโลกบ่ ระดับโลกระดับอันนั้นระดับ แบรนด์ดังเขาจะมาจ้างเราว่าสัน ขอบอกเลยเด้อทุกคนเด้อว่า ขนาดรถโตโยต้าสายฝนยังได้โฆษณารถโตโยต้าโทรศัพท์ซัมซุง สายฝนได้โฆษณาเบิร์ดหลายๆคอมเมนต์เนาะครับว่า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 โอ้ยแบรนด์เลระดับประเทศอันระดับอันแบรนด์ดังเขาจะมาจ้างคุณกะโหลกกะลา
ซัมซุงก็มีนะคะ
คือแบรนด์เล่เนี่ยนะเขาไม่ได้จ้างใส่ผลแต่เธอเดียวเด้อเขาเคยจ้างประมาณสามสี่ครั้งแล้ว
หาหกเถื่อเลย
สามสี่ครั้งแล้วอีหลีทุกคนใส่ผลบ่ได้โม้บ่ได้อย่างแต่ว่า
คันเฮานับได้ เอ๊ะ
ถามว่าได้หลายบ่ใส่ผลก็บ่ได้ได้หลายเลยทุกคนก็พอได้พออย่างนั้นเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็โยนโฆษณามาให้ตลอดสินะจากอันทางเอเจนซี่เพิ่นก็โยนมาให้ตลอด คือรถโตโยต้าแบรนด์ซัมซุง เออรถนิสสันใส่ฝุ่นก็ได้โฆษณาเบิร์ดแต่ว่าบ่ได้หลายทุกคน
เจ้าแอบอ้างใช่ไหม
อืม ใส่ฝุ่นมีหลักฐานทุกคนสามารถเข้าไปเบิ่งอยู่ในอัน เพจเพจก็ได้เนาะ
เดี๋ยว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 
ที่อันให้อันล่าไปโฆษณานำย้อนว่า เออเฮาก็อยาก อยากให้โฆษณานำกันนะทุกคนเฮาก็ซอยกันคือน้ำเพิงเฮอเสือเพิงบ้าเนาะคือลาคือลากะใส่ซอยใส่ฝนหลายใส่ฝนก็อยากซอยอัน
เพราะว่า เพราะว่าที่ผ่าน
ลาให้แบบว่า เออ มีคลิปมีนั่นนี่ออกโฆษณานำกันใช่นะบ่แม่นว่าเออสิเฮ็ดแต่
มี ก็มีงาน
YouTube อย่างเดียวเฮาก็ เฮ็ดอันใดได้เฮาก็เฮ็ดเนาะอันใดที่บ่เคยเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไป อืม
ตะกี้ก็โฆษณานำกันพวกอันอิหยังก็หลายอย่างอยู่
คือแม่น แม่นคือลาก็อยากให้อ่าลาไปบ้านลองเฮ็ดหลายๆทางอะนะทุกคนบ่แม่นว่าเออแต่ฮ้องเพลงอย่างเดียวสินะคันฮ้องเพลงอย่างเดียวก็สิว่าด่ามาอีกว่านั่นนั่นนี่เขาสิมารับงานอันนี้ก็สิว่าด่ามาอีกเนาะ
ซ้ำแฮง
ก็มันก็ดีอย่างหนึงเนาะทุกคนที่ว่าลาไปเฮ็ดโฆษณามันก็ เฮ็ดจะเฮ็ดให้คนรู้จักหลายขึ้น โฆษณาแบรนด์ดังอย่างประมาณนี้นะมันก็จะได้ เครดิตเพิ่มขึ้นเนาะทุกคน อืม
<laughs> เขาว่าแอบอ้างสินะ
เนาะเขาบอกว่าแอบอ้างนู่นนี่นั่น ทุกคนใส่ฝน บ่ฮู้สิแอบอ้างเฮ็ดหยังคือการโฆษณาก็คือเฮาก็รับงานมา หาเงินด้านนี้อยู่แล้วหั้นนะ คือสายฝนบ่ได้ไปขอเขาว่า เออ ค่อยสิอันโฆษณาให้ฟรีนู่นนี่นั่นบ่มี
เขาเจ้ามาจ้าง
บ่มีดอกคน แบบว่าเขามาโฆษณาแต่จะขอไปโฆษณานำเขาหั้นนะมีแต่เขาจ้างหั้นแหละ เนาะ สายฝนมีหลักฐานเบิด บ่แม่นว่าเขาสิอยาก อันนั้นเลยสิไปขอถ่ายขอนั่นนู่นนี่นั่นมันบ่แม่นทุกมื้อนี้ค่อยรับงานก็คือเออค่อยได้ค่อยได้รายได้จากส่วนส่วนส่วนหลายนะเขาจะได้อันโฆษณาจากเขาจะได้รายได้จากโฆษณา อืม ห้องมากก็จะเป็น อ่า YouTube อย่างประมาณนี้ทุกคนใครที่ว่าอยู่เวียงจันทน์น่าจะฮู้ดีเนาะหมู่คูมันอย่างก็ก็ฮู้ดีก็ฮู้อยู่ว่าเออปาบูลินดาอย่างประมาณนี้
YouTube
ใครเบิ่งอยู่หน้าเพจได้เนาะ
มัน มันช้ำมากเลย หน้าคนหน้าเขาช้ำแฮง
ตอนนี้ก็ยังแบบว่ายังมีอันโฆษณาประมาณ หลายตัวอยู่ประมาณสองสามตัวนี่แหละยังไม่ได้ถ่ายเนาะทุกคน
และก็เรื่อง
เมื่อวานนี้ก็ถ่ายเนาะวันนี้ก็ถ่ายอัน
ไอ้ที่ไปไปเกาหลีเกาเหลอน่ะอันนั้นก็ไปฟรีนะคะ
ยามอง อือฮึ
เพราะว่าโฆษณาทัวร์ค่ะ
แมน
จบเด้อ
ขนาดแต่อันเขาให้ใส่ผลไปอัน สถานทูตอยู่มาเลเซียนะเขายังอยากให้ใส่ผลไปตอนนั้นใส่ผลบ่ได้ไปซื้อๆเพราะว่าใส่ผลค่าเวียกเนาะต่อไปเที่ยวมาเลเซีย
อืม
เนาะ อันนี้ใส่ผลบ่ได้โม้ได้อันนี้ความจริงทุกคน เนาะ จะสิโม้ไปให้หยัง คือได้โฆษณาก็ว่าได้โฆษณา คือหลายๆคนว่าความบ่มเมนต์แบบเอ้ย หลอกลวงโกหกนู่นนี่นั่น ขนาด อยู่ลาวเนี่ยนะบริษัทเบียร์ลาวเนี่ยเขายังจ้างใส่ผล เนาะ จ้างใส่ผลบริษัท เบียร์ลาวเนี่ยเบียร์ลาวที่เขาเขากินอยู่นะเขาก็ยังจ้างใส่ฝนเนาะจ้างปาบูจ้างลินดา เนาะที่ไผที่ติดตามอยู่ในเพจอยู่อ่า
เขาจ้างโฆษณา
Facebook ก็น่าจะเห็นเนาะทุกคน ถามว่าได้หลายบ่ก็บ่ได้หลายดอกก็พออยู่พอกินนี่แหละบ่ได้หังบ่ได้มีบ่ได้หยังดอก
แต่ว่ามันก็มาเป็นก้อนเงินกันนะ
สมมุติบ่ได้รับแบบแพงหั้นนะ
มันก็เป็นก้อน
แม่น
เท่านั้นเทื่อเท่านี้เทื่อก็ตามสัญญากัน แล้วว่าเว้าก็เว้าเกินคนที่แบบดราม่าก็แบบ อยากเอาเว้าอีเขาบ่เอิ้นดราม่าเนาะคนอิจฉาซิซะ
คือ คือ คือเขาว่าอันไซลาแหละเขาว่าไซลาว่าเอ้ยนั่นนั่นนี่นี่ อันนี้เขาก็ซอยกันนะทุกคน อีกอย่าง
ต้องเข้าใจว่ามีหมู่ดีก็ดี
ถ้าเฮาก็ไปถ้าเฮาก็ไปสองคนนะนะถ้าว่าบ่ให้ลาทายน้ำหรือว่า ถ้าบ่ทายน้ำลาหรือให้สิทายน้ำกันเอา เท่านี้แหละเฮาก็ต้องซอยกัน
เขาเอิ้นว่าคบหมู่ดีก็ดีมีสีแก่ตัวคันคบหมู่ชั่วก็พาตัวหม่นหมอง
อืม คือ คือหมู่คู่ของสายฝนเนาะคือปาบูลินดา น้าปานอย่างแต่ละหมู่แต่ละคนนี่คือเขาเจ้าดีเบิด มีโฆษณาอย่างพวกเขาก็ซอยกันท่ายซอยกันแบบ
ช่วยกัน
เฮ็ดน้ำกันหั่นนะทุกคนอืม
โอ้
พวกเราบ่ได้ไปไปใส่ร้ายป้ายสีนู่นนี่นั่นมาให้ใส่พวกเราทำมาหากินของเราแล้วก็แล้ว ทำทุกวันให้มีความสุขกับเวียกกับงานงานของคนเฮามันบ่คือกันเนาะ งานของคนเฮามันบ่คือกัน เวียกเจ้าเจ้าก็ตั้งใจเฮ็ดเวียกของเจ้าไปขนาดเฮ็ด YouTube พวกเจ้าขนาดบางคนน่ะนะเฮ็ด YouTube เนาะ เขาเฮ็ดเพื่อหาคอนเทนต์น่ะนะเขาจะเฮ็ดทุกอย่างเพื่อให้ได้ยอดวิวนั่นแหละ พวกพวกนี้เขาจะเฮ็ดแบบพยายามเออเขาเขาเฮ็ดแบบนี้แล้วเขาได้ยอดวิวเด้เขาก็เฮ็ดแบบนั้นไปเขาก็พยายาม หาแนว สิ่งที่บ่ดีมาเว้า
แต่บางคนก็ด่าคนอื่นจะได้ดีก็มี
อืม
<laughs>
นั่นแหละคนอื่นเขาจะแนมถ้าคนฉลาดเขาก็จะแนมตัวเองเป็นคนแบบแบบ แบบนึง ถ้าเขาเฮ็ดคอนเทนต์ใดเขาก็เขาก็เบิ่งเฮาเป็นคนนั้น ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดคอนเทนต์ด่าคนด่าคนน่ะคนอื่นเขาสิแนมบ่ว่าเฮาดีเอ้าเขาสิแนมว่าเฮาเป็นคน อิสาหรือว่า อยากล้มผู้นั้นล้มผู้นี้ถ้าเฮาเฮ็ดคอนเทนต์ที่มันดีๆเฮ็ดคอนเทนต์ที่มันเออสร้างสรรค์เฮ็ดเป็นคลิปตลกบอกคลิปนั้นเขาก็จะเพลิดเพลินเขาก็จะม้วนเขาก็จะซื้อนำเฮาถ้าเฮาเออไลฟ์เฮ็ดหยังก็มีแต่ไลฟ์สดได้เฮ็ดหยังก็มีแต่ไลฟ์สดอันเว้าใส่คนอื่นนู่นนี่นั่นคนอื่นเนี่ยคนเขาคนที่เขาติดตามเฮาเนี่ยเขาเบิ่งฮู้เลยว่าเฮาเป็นคนแบบใด คนนิสัยใจคอแบบใด มันสื่อในมันสื่อมันเห็นในอันในการเฮาสื่อออกไปก็คืออารมณ์นี่แหละ เออด่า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 อันนี้ไม่ได้สั่งสอนเลยทุกคนอันนี้สายฝนอันก็เคยก็เคยไลฟ์สดด่าคือกัน อืมตอนนี้ก็เลยพยายามแบบบอด่าบอหยังบออันนั้น มีแต่เฮ็ดคลิปแบบสร้างสรรค์เฮ็ดคลิปที่มันเป็นประโยชน์สินะ เพื่อไผเพื่อตัวเอง เพื่อพ่อแม่เฮาเพื่อครอบครัวพี่น้องเฮาเขาเห็น เนาะเขาเห็นเฮามีความสุขเขาก็มีความสุขพ่อแม่เห็นเฮามีความสุขเขาเขาก็มีความสุข ถ้าว่าเฮาเขาเห็นเฮาอันเฮ็ดคลิปด่าเฮ็ดคลิปอันแนวนั้นในนี้เฮ็ดคลิปอันใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เขาก็บ่อันโอเคกับเฮาเขาก็สิอุกใจเขาก็ทุกข์ใจนำเฮาทุกคน เพราะฉะนั้น save บ่แม้แต่ save ตัวเอง save พ่อแม่พร้อม save ครอบครัวพร้อม save อ้ายเอ้ยน้องพร้อมเนาะอย่าให้เพิ่นแบบทุกข์ใจนำสินะ
เราไปซักอันแบตโทรศัพท์อันนี้ก่อน
หึ
มันแบตหมดเลย
มามากินข้าวนำกันทุกคน
เอ้ย มันหมดเลย
มาเดี๋ยวช่วยกินข้าวกันเด้อบ๊ายบายเดี๋ยวกินข้าวเราสิไปใส่ต่อเดี๋ยวสิอัปเดตว่าซั่น
เมื่อบ้าน